In a group, but sorta loses its charm when it's true. I meant it when I said I wanna get well, I wanna get well. All the rest of you so.
เหี้ยไมค์กู ฮัลโหลฮัลโหล test นะ โอเคนะ คงจะได้ยินนะ ชัดนะ โอเคนะฮะโยโอเคครับ สวัสดีกันด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับสู่ Channel Blue Fire Gamer นะฮะ ตอนนี้อยู่กับเกม Minecraft Pocket Edition นะ ในเวอร์ชัน 0.15.9 นะครับ ในซีรีส์ Let's Play นะ ก็ห่างหายกันมานานเกี่ยวกับการลงคลิปในครั้งนี้นะ คงจะไม่มีคนติดตามแล้วก็เป็นไปได้นะครับ ก็ช่างหัวมันปะไลนะ ก็ในวันนี้นะครับมาเล่น Let's Play กันนะฮะ โอ้ไก่นะ ไม่ต้องสนนะผมเอาไก่นี้มาจากไหนนะครับ ก็มาจากไอ้ฟาร์มไข่ไก่นั่นแหละ มันได้ผลผลิตดีเกินเหตุนะครับ จนผมต้องฆ่าไก่ทิ้งไปนะ เพราะว่าตอนแรกนะครับ ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่อันตรายมาก เป็นพื้นที่ที่แหลกมากๆนะครับนี่ไงกล่องหนึ่งกล่องเต็ม แล้วก็ ตรงนี้ก็ใกล้ตามมาแล้วจริงๆมันเยอะกว่านี้นะครับ ออกครั้งหนึ่งอะแทบเต็มกล่องนะฮะ ออกครั้งหนึ่งอะแทบครึ่งกล่องนะครับ แต่ตอนนี้ก็ไม่เป็นไรแล้วนะฮะ ผมก็ฆ่าไก่ไปเยอะมันก็เลยหายแหลกนะครับ ผมก็ไอตรงนี้ฟาร์มตรงนี้ผมก็เคลียร์แล้วนะครับ ผมย้ายฟาร์มไปอยู่เกาะฝั่งนู้นนะฮะ จริงๆแล้วผมถ่ายคลิปไปแล้วนะครับ แต่ว่าบังเอิญว่าคลิปมันอะไรว่า fail คลิปมัน fail วิดีโอเสีย ผมเลยจะต้องจำเป็นที่จะลบวิดีโอนั้นทิ้ง แล้วก็ต้องถ่ายใหม่นะครับ เลยไม่มีฉากทำนู่นทำนี่ให้ดูนะ และแล้ว seed ก็ไม่ค่อย drop แล้วในเวอร์ชันนี้ seed ไม่ค่อย drop กันเลยนะครับ seed ไม่ drop เลย ฝนก็ตกหนวกหูว่ะได้ยินผมปะวะ เสียงเกมอาจจะดังไปผมก็ขออภัยด้วยแล้วกันเนาะ ไม่รู้ดังไปหรือดังเกินไปหรือเปล่านะครับ ถ้าในคลิปนี้เสียงเกมดังเกินไปเดี๋ยว part หน้าผมจะทำให้มันเบานะ โอเค โอเค โอ้ยเสียงเกมดังอยากให้มันมืดอ่ะ จะได้หลับนะ มืดยังวะ ว้ายเชี่ย โทษโทษโทษ โอ้ย โอเคครับใน part นี้เดี๋ยวเราจะโอเค pumpkin pie นี้ได้จากการตัดเจ้าเบือนจะตัดเจ้าบ้านนี้ต้นแล้ว เฮ้ย อยากให้มันไอ้นี่ว่ะ จะได้ทำงานง่ายๆหน่อย แม่งเอ้ย ฝนตกตลอด อะไรวะเนี่ย ทำโต๊ะ craft ก่อนนะครับ เพราะเดี๋ยวเราจะย้ายนะครับ เดี๋ยวทำโต๊ะ craft ติดตัวไว้ก่อนไง แล้วเดี๋ยวเราจะเริ่มไปทำ เพราะไอ้ที่ที่เราจะไปนะครับ คือจะเป็นอีกเกาะเกาะหนึ่งนะครับ เราจะไปเกาะเกาะหนึ่งกันนะครับ คือเราจะย้ายฟาร์มไข่ไก่ไปเกาะหนึ่งไง เข้าใจปะ ย้ายเพื่ออะไร เพราะว่าอยู่ใกล้ๆบ้านแล้วมันแหลกนะครับ มันแหลกมาก ผมเลยย้ายไปเกาะนู่น ไกลลิบหลี่นะครับ และม้านี่ผมก็บอกไปแล้วนี่หว่า บอกตั้งแต่ part ไหนผมยังไม่รู้เลย เนี่ยได้ไก่เยอะมากนะ จริงๆแล้วเนี่ย ในตัวผมในทั้งไก่เนี่ยคือสัตว์ที่ผมไก่ที่ผมฆ่าหมดนะครับ 64 กว่าตัวนะครับ ไก่ที่ผมฆ่าไปนะฮะ สุดยอดปะล่ะ โอเค โอเค โอ้ยยุง ไม่ต้องสนนะ ทำไมม้าโครงกระดูกพี่ถึงไม่จับใส่อะไรไว้นะ ม้าโครงกระดูกตัวนี้ เอ้ย ผมก็เคยลงคลิปปะวะ ผมจำไม่ได้นะ เพราะคือผม ไม่ได้ถ่ายนานแล้วนะฮะ เลยจำไม่ได้ว่าเกิดอะไรขึ้น part ที่แล้วนะครับ คือม้าโครงกระดูกนี่ผมไปจับมาฝั่งนู้นนะ แต่ว่าไม่รู้ทำไมมันขี่ไม่ได้นะฮะ บั๊กเหมือนเดิมเลยเนาะ โอ้ พระเจ้าโจ๊ก หายแหลกทีเฮ้อะ เดี๋ยวสักพักผมคงต้องทำฟาร์มวัวครับ เนื่องจากว่าได้ หนังสัตว์นะครับ หนังสัตว์นะ หนังวัวสิ หนังสัตว์อะไรล่ะ หนังวัวเราจะได้ไปทำโต๊ะ enchant enchant ไม่พอ ไอตัว enchant มาใช้ ก็ใช้อยู่นะ นะครับ ไม้อย่าไปไกล ไม้อย่าไปไกลปากเลยเฮ้ย โอเค แป๊บนึง ฝนตกหนวกหูวะ เอ้ย เสียง spider นี่วะ ตรงไหนวะ ช่างมัน ช่างมัน โอเค โอเค ไปแล้วครับ ไปแล้ว ไปแล้ว แวบ เนี่ย ตรงนี้เดี๋ยวผมต้องขุดดิน แล้วก็มาโปะต่อ เฮ้ย มืดยังวะ เฮ้ย ฟ้าจะมืดแล้ว โอเค โอเค กลับ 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 กลับไปนอนก่อน จะได้ฝนหายตกแล้วก็จะได้นี่ ซึ่งผมก็ไม่รู้นะว่า เฮ้ย คนอื่นเป็นเหมือนผมปะวะ เวลาผมสร้างโลกแล้วเล่นทีไรฝนแม่งชอบตกเวลาถ่ายนะเว้ย ตอนไม่ถ่ายนี่แม่งไม่ตกนะเว้ย ผมนี่แปลกใจว่ะ เป็นอะไรเนี่ย <laughs> โทษ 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 ไมค์ปิว มันเป็นไมค์หูฟังนะ แล้วผมพยายามจัดให้มันอยู่ใกล้ปากนะครับ มันจะได้มีเสียงที่ดังๆนะครับ ถ้าเกิดอยู่แบบไม่ใกล้ปากนะ มันจะเป็นออกเสียงเบาๆนะครับ โอเค เข้าใจนะ ตอนนี้ผมนอนเล่นไง มันก็เลยพอทำนู่นทำนี่ได้ แต่ถ้าเกิดนั่งเล่นแล้วก็ไม่เหลือนะครับ ก็ตอนนี้อาบน้ำนอนเรียบร้อยแล้วนะครับ คือที่มาถ่ายตอนนี้คือ โอ้ใส่ดุ้งไอ้เหี้ย โทษ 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 เสียงม้าของกระดูก สยองว่ะ นะ คือไอ้นี่ที่ผมมาถ่ายนะครับ คือผมถ่ายตอนคืนนะ ตอนนี้ก็นี่แล้วนะครับ 5 ทุ่มเปล่าวะ แล้วแบบพอดีว่าพรุ่งนี้ผมต้องไปทำงานไง ตอนนี้ผมอยู่ม.4 นะ ก็คือ เอ้า หลอดอาหารหมดเลยจังวะ คือพ่อนะฮะ บอกว่าอยู่บ้านไม่ช่วยทำอะไรตรงไหนล่ะ ผมก็ทำงานบ้านนะครับ คืออยู่บ้านก็แบบอะไรเงี้ย พ่อผมเลยให้ผมไปช่วยทำงานนะครับ ก็ไปทำงานพวก ขนส่งของอะไรประมาณนี้นะครับ นะ แค่ช่วยงานนะ ไม่ใช่ว่าไปทำงานแบบพาร์ทไทม์ไม่ใช่นะ ไปช่วยพ่อทำงานนะครับ ที่บริษัทเขา ไปช่วยส่งของพวกสติ๊กเกอร์อะไรประมาณนี้นะครับ พวกเอกสารอะไรเงี้ยนะ ก็ถ้าเกิดมีติปด้วยก็ดีนะ <laughs> โอเค โอเค ก็ตั้งแต่พรุ่งนี้ไปคือตอนเช้านะ ผมก็ต้องคลิปนี้ผมอาจจะลงตอนที่ผมไปทำงานนะครับ ก็ part หน้าแล้วกันนะ จะมาบอกว่างานที่ผมทำอ่ะมันหนักไหม <laughs> นะ ก็จะมาบอกแล้วกัน เพราะว่าตอนนี้ผมไม่ค่อยมีอะไรจะพูดไงครับ ถ้าเกิดจะให้พูดคือเรื่องสอบซะมากกว่านะ เออใช่ ตอนนี้ก็เริ่มเข้าช่วง โอ้พระเจ้า เข้าช่วงพระเจ้าไม่ใช่นะ พระเจ้าเห่าก็ยังไม่ใช่ใหญ่เลยนะครับ ก็ช่วงเข้าใกล้ช่วงสอบแล้วนะครับ คือไม่รู้บางโรงเรียนอาจจะปิดเทอมไปแล้วก็ได้นะครับ แต่ว่าโรงเรียนผมนะครับ ตอนนี้ยังไม่ปิดหรอกจริงปิดวันที่ 10ป่าวะ ปิดวันที่ 10 ตุลานะ แต่ว่าผมปิดก่อนไง เนื่องจากว่าผมสอบไม่ตกนะครับ ไม่ติดศูนย์นะ ผมสอบผ่านนะครับ ผมแบบ เอ้ย เดี๋ยวจะเล่าอะไรให้ฟังนะ เกี่ยวกับที่โรงเรียนแหละครับ เพื่อนคนหนึ่ง เอ้ย ตอนที่ผมไปแบบ ไปอะไรว่าไปดูเกรดนะว่าผมผ่านหรือเปล่านะครับ คือผมไปหาอาจารย์ใช่ไหมคือต้องเซ็นชื่อลงทะเบียนอะไรก่อนอย่างนี้นะ พอผมเซ็นทะเบียนปุ๊บนะครับ ผมก็เลยถามอาจารย์ตอนนั้นเลยนะครับ อาจารย์ครับ ห้องเราอ่ะ มีคนผ่านกี่คนครับ แล้วผมถามงี้กับอาจารย์นะ และอาจารย์เขาบอกว่า <laughs> ห้องเรานะผ่านไม่เกิน6คนนะ ไม่เกิน6คนนะครับ ผมนี่คิดเลย ไอ้ยุงบ้า ไม่ใช่ ไม่ใช่ ยุงมันจะมากัด แม่งอยู่ใกล้ๆแขน โอ้ย ให้กูถ่ายเกมแบบสงบสงบเถอะ นะครับ คือผมก็เลยคิดนะครับ ว่า โอ้ย มันไม่มีกูแน่นอนนะครับ คือเขาให้ผู้ปกครองพาไปนะ เอ้ย ให้ผู้ปกครองพาไปอะไร ให้นักเรียนพาผู้ปกครองมาด้วยนะครับ แล้วผมก็พาผู้ปกครองมาอะไรอย่างนี้นะฮะ ผลสุดท้ายก็คือ อาจารย์บอกว่า ผมก็เลยไปบอกกับเพื่อนนะครับ เฮ้ย เพื่อนเพื่อน เอ๊ะ เสียงแมงมุมวะ อยู่ไหนวะ <laughs> อยู่ไหน อยู่ไหน เสียวอะนะ ผมก็เลยบอกเพื่อนนะ เฮ้ย เพื่อน อาจารย์เขาบอกว่ามีคนผ่านอะไม่เกิน6คนว่ะ เพื่อคือผ่านแค่6คนน่ะ บอกแค่นี้แหละครับ ใช่ไหม แล้วผมก็คิดกับตัวเองแล้วหนึ่งในนั้นมันต้องไม่มีกูแน่นอนนะครับ เสียงเกมดังไปปะวะ แป๊บนึงอีกนิดนึง โอเค แค่นี้พอ นะครับ ผมก็เลยคิดว่าหนึ่งในนั้นมันจะต้องไม่มีผมนะครับ แต่ว่าพอประชุมผู้ปกครองอะไรเสร็จนะฮะ แล้วก็ไปห้องอาจารย์นะฮะ อาจารย์ประจำชั้นบอกคะแนนอะไรประมาณนี้นะครับ ผมนี่อึ้งเลยครับ สนิทผมเว้ย ติด1ใน6คนเพื่อนผมอะนะครับ เพื่อนผมได้ที่1 <laughs> ตั้งแต่ที่เรียนม.1 มามันไม่เคยได้นะ ได้ไงม.4 ตอนนี้มันได้วะ ผมนี่โอ้พระเจ้าเพื่อนมึงทิ้งกู <laughs> มึงทิ้งกูครับตอนแรกผมก็โอ้มึงทิ้งกูไปแล้วผลท้ายคือผมมาช้ากว่ามันไงคือผู้ปกครองมันมาลงจากการประชุมก่อนมันก็เลยมาห้องอาจารย์ก่อนนะมันก็เลยได้รับใบก่อนนะครับใบเกรดนะ มันก็เลยรู้ก่อนผมนะแล้วผมไปรับใบนะครับผมก็อึ้งกับตัวเองนะ ผมติด1 ใน 6เว้ยนะครับผมสอบได้ที่6เว้ยเฮ้ยผมก็งงผมก็เฮ้ยนี่มันครั้งแรกในชีวิต ครั้งแรกในชีวิตกูเลยนะครับบอกตรงว่าผมไม่เคยสอบได้เลขตัวเดียวมาก่อนในชีวิตนะครับม.4 นี่เป็นม.แรกเลยนะครับในระดับภาคเรียนที่ผมเคยเรียนมาได้เลขตัวเดียวเป็นครั้งแรก <laughs> นะครับถึงเกรดจะได้เกรด4จะได้แค่นิดเดียวก็ตามครับเกรด4ผมได้แค่2ตัว <laughs> นะครับ ก็โอ้โหอย่างน้อยก็ยังดีนะที่ผมผ่านนะไม่ตกสักตัวนะครับโอ้โชคดีนะผมก็เลยได้หยุดเร็วนะครับแต่ผมก็โคตรสงสารเพื่อนแล้วก็สะใจเพื่อนอีกคนนึง ไปในตัวด้วยนะครับเนื่องจากว่าเพื่อนผมอ่ะผมบอกเพื่อนใช่ไหมล่ะว่าเฮ้ยอาจารย์บอกว่ามีคนผ่านแค่6คนเองนะครับผมบอกเพื่อนอย่างนี้ใช่ไหมล่ะ และเพื่อนเขาอ่ะไม่รู้ <laughs> จะเอาฮาหรืออะไรนะเขาบอกว่าหนึ่งในนั้นต้องมีกูนะครับเขาพูดอย่างนี้นะหนึ่งในนั้นต้องมีกูเว้ยอันนี้ขอโทษสำหรับคำเสียไอ้คำไม่สุภาพนะฮะ ก็ต้องพูดอย่างนี้ก่อนนะ เขาพูดอย่างนี้แหละหนึ่งในนั้นต้องมีกูนะครับและผลออกมาก็คือมันติด0 3ตัวนะติด0 3ตัวกันเลยทีเดียวผมนี่แบบ ฮาในใจเต็มที่โอ้เพื่อนยอดหนึ่งในนั้นต้องมีกูใช่หนึ่งในนั้นต้องมีกู ติดแน่นอนติดศูนย์ <laughs> สะใจไปในตัวด้วยนะครับก็โอ้ก็จะสงสารเพื่อนดีหรือสะใจดีก็ ช่างมัน นะ ก็แบบเท่าที่เห็นนะแบบโอ้เพื่อนเอ้ย โคตรสงสารมึงเลยว่ะนะฮะ คิดในใจ เก็บถังไว้เก็บถังไว้ในตัวดีกว่าเดี๋ยวผมลืม น้องซอมบี้เก็บไว้นี่แหละโอเคมาขุดต่อขุดต่อ นะครับผมก็โอ้เพื่อนเอ้ย สุดยอดเพื่อนฉันไม่เคยเห็นความมั่นใจแกขนาดนี้มาก่อนเลย พอเห็นแกทำหน้างั้นแล้วเหมือนภูมิใจมากเลยนะอะไรประมาณนั้นเลยนะครับคือพูดแบบโคตรเต็มเปี่ยมด้วยความภาคภูมิใจว่าตัวเองต้องได้แน่นอนแต่พอออกมาอีกทีก็ ไม่ได้อะนะฮะสุดยอด นะสงสารเพื่อนกันเลยทีเดียวนะครับ ก็นะเรื่องมันผ่านไปแล้วก็ให้มันแล้วไปแล้วเราต้องปรับปรุงตัวเองนะครับ พอเปิดภาคเรียนที่2นะผมจะต้องสอบให้ดีกว่าเดิมแล้วกันนะครับ คราวนี้จะต้องมีงานทำงานนะครับพูดไปงั้นแหละนะครับผมตรงว่าพอมีงานทำไงหมกนะครับสุดยอดก็อย่างนี้แหละครับพอแบบเฮ้ยเดี๋ยวเปิดเทอมใหม่เราจะตั้งใจเรียนเว้ยเพื่อไม่ให้เราติดศูนย์เพื่อให้เราไม่ต้องซ่อมนะครับแต่ผลออกมาเป็นไงล่ะครับเอ้ยช่างมันกลับบ้านไปนั่งเล่นเกมแล้วกันแล้วค่อยทำทีหลังอะไรประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็เป็นอย่างนี้อยู่นะครับแต่ว่าก็ทำนะส่วนมากจะทำเสร็จที่โรงเรียนซะมากกว่าเพราะว่าขี้เกียจมานั่งทำที่บ้านนะ ผมได้ยินเสียงซอมบี้อ่ะน้องๆได้ยินเหมือนผมไหมอ่ะ ได้ยินผมได้ยินบริเวณนี้ไม่ใช่มันอยู่ในน้ำเหรอ ผมได้ยินอะแถวเนี้ยซอมบี้อะ ทั้งซอมบี้พ่อซอมบี้ลูกอะได้ยินเต็มๆเลย เดี๋ยวทำให้มัน respawn ดีกว่าไหมกลับไปบ้าน ไอตรงนี้เรามาเคลียร์ที่เพื่อทำฟาร์มไข่ไก่แถวนี้นะฮะเพื่อย้ายอ่ะเพื่อย้ายแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำฟาร์มวัวฟาร์มอะไรตรงนี้ด้วยไงครับ ผมคิดอยู่นะครับเพื่อไม่ให้มัน lag อ่ะ เพื่อทำไม่ให้มัน lag นะครับผมกะจะทำเอาไข่ไอฟาร์มไข่ไก่ขึ้นไปข้างบนสูงๆนะครับ ผมสูงๆอ่ะให้มันสูงๆหน่อยนะครับแล้วก็เวลามันออกไข่ก็จะตกลงมาแปะแปะแปะอะไรประมาณนี้นะครับผมก็คิดอยู่ว่า ถ้าเกิดย้ายฟาร์มไข่ไก่ไปข้างบนแล้วมันจะหาย lag ไหมนะครับก็ขอคอมเมนต์หน่อยแล้วกันนะครับน้องๆที่เป็นแฟนเกม Minecraft นะครับก็ช่วยคอมเมนต์หน่อยแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดย้ายฟาร์มไข่ไก่นะที่มีไก่เยอะๆที่มีไก่เยอะๆนะครับย้ายไปข้างบนนะครับ ที่มันแบบหมกตัวกันเยอะๆประมาณนั้นแหละว่าเกมมันจะ lag ไหมนะครับจริงๆแล้วผมก็กะจะไปลองทดลองดูนั่นแหละครับแต่เดี๋ยวค่อยไงก็อยากจะได้ความเห็นจากน้องๆด้วยนะครับว่ามันจะ lag หรือเปล่านะครับ นะ โอเค pickaxe กูพังหมดเลย ชึบ เดี๋ยวเราทำบ้านหลังที่2ตรงนี้ด้วยแล้วกันเนาะ ฮะ เจอเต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 อือฮึอือฮึ แวบปับปับแวบ แล้วก็หิน หนึ่งสอง จริงๆแล้วผมอยากจะใช้จอยเล่นนะแต่ว่าเหมือนว่าเวอร์ชันนี้มันใช้จอยไม่ได้นะพอใช้จอยแล้วมันเดินได้อย่างเดียวนะ มันเดินได้อย่างเดียวแต่ว่ามันไม่สามารถกดตีกดอะไรครับ ผมถึงไม่ได้ใช้จอยเล่นนะน่าเสียดาย น่าเสียดายน่าเสียดายโอ้โหโอ้โห แป๊บหนึ่งเนาะ กินก่อนกินก่อน พระอาทิตย์ใกล้ตกแล้ว นี่ครับเราจะทำทางอย่างนี้นะ เนี่ยทำทางเนี้ย แล้วเดี๋ยวผมต้องเอาท้อมาปักด้วยนี่หว่าเดี๋ยว monster มันเกิดเยอะ พอพูดถึง monster ผมก็ได้ยินเสียง spider เลยเนี่ยข้างหูเลย มันอยู่ใกล้ๆไม่ไกลมันอยู่ใกล้ๆนะ เดี๋ยวก่อนเนี่ยผมจะกะจะทำเป็น กะจะทำเป็นบ้านตากอากาศไหมหรือว่าจะทำเป็น อะไรวะ ทางตรวจการข้ามเกาะนะครับคือตอนนี้เราทำเส้นทางข้ามเกาะไปนู่นไปนี่ไงฮะ ใช่ไหมเราทำเส้นทางข้ามเกาะไปนู่นไปนี่ก็น่าจะมีแบบด่านตั้งตรวจไงตรวจฉี่เฮ้ยไม่ใช่ไม่ได้ติดยาบ้า ในเกมนี้มียาบ้าที่ไหนล่ะนะฮะลง mod ใน PE ก็ไม่เห็นมี mod ยาบ้าเลยนะครับ ไม่มีนะ mod ยาบ้าไม่มีนะ เฮ้ย pickaxe ออกจากตัวเองเอ้ยไปไปไป Holy fuck man โอเค อย่างนี้แล้วก็ โอเค โอ้ชอบวางผิดว่ะ แล้วใช้จอยเชื่อเหอะผมวางผิดมากกว่านี้อีก แล้วเดี๋ยวเพราะตอนนี้รู้สึกว่าไม่ได้เล่นเกม Minecraft นานแล้วด้วยอีเกือบออกแล้ว เพราะว่าตอนนี้ไม่ได้เล่นเกม Minecraft นานแล้วก็เลยเหมือนจะไม่ชินมือนะครับ โอเคได้เส้นทางแล้วนะครับ จะได้เดินง่ายๆ สะดวกสบาย ตอนนี้ก็ปล่อยหญ้าแพร่ไปแล้วกันนะ มันจะได้แบบสวยๆหน่อย ตอนนี้เรามาเคลียร์ที่ทำฟาร์มให้มันเรียบๆพอก่อนนะ ว่าปวดคอว่ะ ฮึสเซอร์ฮึสเซอร์ไปเลยหนู ปึ๊บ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  เป็นไงฮะเนี่ยผมจะทำทางเงี้ยยาวๆแล้วเดี๋ยวผมกะจะทำทางไปต่อเกาะนู้นเกาะนี้เกาะนั้นนะ แต่ผมว่าถ้าเกิดไม่รีบนอน ผมว่าทางนี้มันจะต้องมีตัวบ้า เฮ้ยผมได้ยินเสียง spider จริงนะเว้ย เหมือนได้ยินเสียงใกล้ๆอ่ะ เอ้ย หูไม่ฝาดแน่นอนนะ แปลกใจจัง ช่างแปลกใจก็ช่างมัน โอเคโอเคโอเค ง่วงนอนแล้วว่ะ <laughs> ง่วงนอนแล้ว โอเค อาหารเต็มเปี่ยมไป ถึงอาหารนี้หมดก็ยังมีไก่ย่างกินนะ บอกตรง อยากจะได้อ่างขี่ม้านะ บอกตรงนะฮะ เพราะว่าผมพยายามตกปลาให้ได้ไง ตกปลายากชิบเป๋งไงนะครับ ตอนนู้นตกปลายังได้เลยนะครับ ทำไมตอนนี้ตกปลายังไม่เห็นได้เลย เนี่ยตกปลาได้ของขยะนะครับ ธนู infinity ผมจะเก็บไว้ตลอดชีวิตนะ เดี๋ยวค่อยซ่อม infinity นี่เหมือนว่าเป็นของ rare อยู่นะ เฮ้ยชิบแมน โอเค ไปไปไป มันก็ไกลอยู่นะ ถึงแล้วจ้า เกาะหนึ่ง เดี๋ยวนี้น้องๆผมอาจจะไม่ค่อยได้มาเจอแล้ว คือน้องๆเหมือนไม่ค่อยได้เล่นแล้วเกมพวกนี้นะครับ หรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะ ต้องดูอีกทีแล้วกันว่าน้องๆมันจะมาเล่นกันหรือเปล่า เกมเนี้ยเล่นเกมไหมครับอะ ไอพวกไอวาพวกไอปื้มนะครับ ต้องดูก่อน ไม่เล่นด้วยกันนานแล้ว เพราะว่าอยู่ในช่วงเรียนนะ ก็ต้องเรียน ใช่ปะล่ะ ช่วงเรียนคงไม่ได้ต้องมาเล่นแล้วมั้ง อย่างน้อยก็ได้ไปเที่ยวกันอยู่นะครับ คือชวนน้องเขาไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่นะ ก็เดี๋ยววันพุธวันที่เท่าไหร่วะ วันพุธที่5ป่ะ วันพุธที่5ผมกลายไปเที่ยวอยู่ ไปเดอะมอลล์นะครับ ไป ดูหนังเกี่ยวกับหนังสยองขวัญนะครับ สยองขวัญไปดูครับ แล้วเดี๋ยวผมจะมาบรรยายให้ฟังแล้วกันว่าเป็นยังไง แล้วพูดมา spoil นิดนึงแล้วกัน นะ เดี๋ยวไปเดินเที่ยวเล่นเกมแถวนั้นแล้วกันนะครับ อาจจะมีคลิปลงก็เป็นไปได้นะครับ อาจจะนะ เพราะว่าผมยิ่งเป็นคนที่สันหลังยาวนะฮะ หรือแปลอย่างหนึ่งคือขี้เกียจนะครับ <laughs> โอเค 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 ตอนนี้ก็ถ่ายไป17กว่านาทีแล้วนี่หว่า ถ้าไม่รวม intro นะ ถ้าไม่รวม intro นะ ขุดต่อไปอย่าหยุดยั้งไอ้หนู นะครับ ว่าไปนั่น โอ้โหเฮีย พี่แอ๊กพังไปหลายอันแล้วเนี่ย เดี๋ยวว่างๆไปหาเล่นเซิร์ฟบ้างดีกว่าวะเห็นบอกว่ามีเซิร์ฟเปิดใหม่เยอะเลยนี่หว่าใช่ป่ะฮะ เดี๋ยวจะลองไปเล่นบ้าง เดี๋ยวจะลอง เอาเซิร์ฟ SG มันก็น่าเบื่อไปแล้วเนาะเดี๋ยวไปหาเซิร์ฟเล่นดีกว่าเนาะ หรือไม่ก็เปิดเซิร์ฟตัวเองนี่แหละแล้วก็ลองชวนคนอื่นเข้ามาเล่นดูแล้วกันนะ เรียกชวนใครดีอะ ชวนใครดีวะ ชวนมึงน้องๆในเฟซดีกว่าไหมจะชวนน้องๆในเฟซแล้วกันเขาให้ผู้ถูกเลือกอะไรประมาณนี้ <laughs> ไม่ใช่ เล่นเกมล่าขุมทรัพย์นะเว้ย นะ เอาดีไหมชวนน้องๆทางเฟซมาเล่นดีกว่าไหมเอากี่คนดิ เซิร์ฟคนหนึ่งเข้าได้ทั้งหมด6คนรวมผมไปด้วยก็เป็นคนที่6ใช่ปะ งั้นแปลว่าชวนน้องทั้งหมดได้แค่5คน เอ๊ะหรือเปล่าวะ ไอเซิร์ฟที่มันเป็นดาบอะรูปดาบนั้นมันเข้าได้กี่คนวะ6ปะวะ ไม่รู้นะอาจจะชวนใครสักคนมาเล่น ชวนคนในกลุ่มดีกว่าไหมเนี่ย เอาแบบเป็นสร้าง map ดีกว่านะสร้าง map ดีกว่า สร้าง map แล้วก็หาว่าใครเป็น chaser ไอ้ chaser คิดถึงเกม Overwatch ทันที อะไรวะที่มันเป็นเกี่ยวกับฆาตกรกับตำรวจปะให้ตำรวจหา ให้อย่างเช่นให้ตำรวจหาว่าคนไหนเป็นโจรแล้วก็ฆ่าอะไรประมาณนี้นะถ้าฆ่าผิดคนก็ไอคนนั้นก็ตายฟรีนะครับ แล้วก็คือต้องหาผู้ร้ายคนจริงให้ได้อะไรประมาณนี้นะครับคือคนอื่นก็ไม่รู้ใช่ไหมล่ะว่าใครเป็นคนร้ายใช่ไหมคือต้องฆ่ากันเองว่างั้นเถอะจนกว่าคนร้ายจะตายนะครับ ถ้าเกิดฆ่าไปฆ่ามาแล้วคนร้ายคือถ้าเกิดคนร้ายเหลือรอดเป็นคนสุดท้ายคนนั้นก็คนร้ายก็ชนะนะฮะแต่ถ้าเกิดคนร้ายตายก่อนนะฮะก็ ฝ่าย คนปกติหรือฝ่ายตำรวจหรือฝ่ายอะไรเงี้ยก็ชนะไปอะไรประมาณนี้นะครับก็น่าลองทำเล่นนะฮะเดี๋ยวชวนคนในกลุ่มดีกว่า แต่ว่ามันต้องโทรหากันนะนี่คือปัญหา มันต้องโทรศัพท์หากันแล้วจะได้พูดคุยและจะได้สนุกสนานบันเทิงอะไรอย่างงี้กันได้นะครับ นะถึงเวลาจบคลิปแล้วแหละนะ20กว่านาทีแล้วเดี๋ยวผมค่อยเคลียร์ต่อหลังคลิปแล้วกัน นะครับ โอเคครับถ้าชอบคลิปนี้นะในการกลับมาของผมนะก็ Subscribe นะครับสำหรับคนดูใหม่นะและแชร์ให้ผู้อื่นรู้ด้วยแล้วกันนะครับจะได้ มีคนติดตามผมมาเยอะนะจุ๊ๆนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ผมขอจบคลิปเพียงแค่นี้แล้วกันนะครับบ๊ายบาย